ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเจ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้954ออก654กลับหัว เสียดายค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้วฝันว่าน้องปอนมาบอกเลขสามตัวเน้นๆจะเป็นตัวใดไปติดตามน้าเจได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้หมารวยกับภาพมาตามแม่เก๋เด้อนะครับเสียดายพี่น้องเอ้ยสามตัวแตกเอาว่าได้
กลับหัวจ้ะ
เออว่าได้ครับหัวให้เนาะนะครับโอ้ยฟันดีเนาะนะครับพวดหาศูนย์หกศูนย์ออกวันเนี่ยก็หาน้อยนะครับ
โอ้อันของวันที่เท่าใดสามบ่โอ้ว่ามันก็จับผิด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ละแต่หมายถึงว่ามันวันมันออกหาน้อยหกศูนย์หาศูนย์ไอ้เพิ่นให้มือนั่นเนาะในวันศุกร์เนาะ
ค่ะ
จ้า
เก้าห้าสี่นะครับบอกหกหาสี่เด้อนะครับ
โอ้ยมันกลับหัวจัน
เออเรียกออกหาสี่เต็มๆเนาะ
กลับหัว
ไม่เอ้ยไม่ตุ้ยเอ้ยเมื่อกี้เราหลุดจากสองสามงวดเนาะหันเนาะ
ค่ะ
ไอ้แต่แต่
เอฟซีกะ
แต่ว่าไอ้ก่อนมื้อนั้นไอ้ ไอ้บะเรือนไฟไหม้
เออ
ออกสามตัวแหม
เจ้หอนหลอนมาคนเด้อออกหาน้อยบ่
อา
หลอนไปหาน้อยบ่
อา ไปฮานอยสามตัว
โอ้อ่ะ
แต่ว่าเป็นโต๊ด
โทษเนาะเอาพี่น้องตามเล่าต่อเทียบมันสามตัวแตกนะครับมันนี้เอามันได้แตกเลยเด้อมันนี้เอาเพิ่นว่า
สาธุ
เมื่อกี้เคยฟันแบบนี้มันเคยเข้าตรงๆพร้อม
อา
และระวังไทยเด็ดขาดเลย
อา
ให้ระวังไทยแต่ว่าก่อนที่ไปไทยกันไปเที่ยวลาวเที่ยวลาวสดาไปแรกก่อนก็ดีอยู่
จ้ะ
หรือจะไปฮานอยก็ได้นะแล้วแต่พี่น้อง FC เด้อนะครับ เพราะว่าเป็นเลขบ่ได้ตี
จ้ะ
เลขโอ้หมอรวยรูปปากใส่ได้เลยฟันแบบนั้น
อืม
อีฮะไม่ตุ้ยไม่จัก
บ่แล้วท่านได้ยินไหมว่าเพิ่นฝัน
เฮ้ยหมอรวยอะไรยินเลยหมอรวยรูปปากใส่เลยฟันแบบนี้
ฝันแบบเป็นโตบ่
อืมเป็นตัวก็บ่ได้มักดอกไม่เก๋ฟันเป็นตัวบ่มัก
ติเพิ่นบ่มัก
แต่ว่าฟันแบบนี้หมอรวยไว้
ฝันแบบตีเพิ่นจั่งมัก
เฮ้ย รูปปากแต่กินเลยแหละ
ลูบปากให้มันได้หลายๆตัวลูบปากมัน
ก็ยังว่าก็หามันออก
นำเลยพันคูณพัน
เฮาอย่าไปคิดว่ามันต้องเฮาก็ต้องคิดว่ามันมีโอกาสได้นะแม่นบ่ล่ะให้เฮาซื้อเฮาก็ตุนกันไว้5บาท10บาทก็ได้หลายแล้วสามตัวน่ะ
สามตัวมันห้าบาทมันก็ได้บักหลายแล้ว
อืม แม่นเฮาบ่ต้องไปซีเรียสโอ้ยว่าไอ้ต้องซื้อพันคูณพันบ่ต้องปานนั้นถึง5บาท10บาท
อือหันสามตัว
ถึงร้อยหนึงก็จนขาดเอาเงินแล้วเนาะไม่ตื้อเนาะ
สามตัวมันก็ได้บักคักเนาะ
เออ มันมีประวัติเอาสิเว้าสู่ฟังก่อนแม่เก๋เคยฝันแบบนี้ มันเข้าตรงๆมาก่อนเนาะ
จ้ะ
เอาบอกฟังเนี่ยแตะกอนนั่นเป็นจั่งใดอันอันไม่อย่าปากเด้อ
ไอ้แต่ก่อน แต่ก่อนไอ้ฝันว่าน้องปอนบอกเลขห้าศูนย์มันก็ออก
ออกอีหลี
ออกอีหลี
คือวันนั้นน่ะน้องปอน คือฝันว่าน้องปอนบอกเลขกันบ่
อา
อืมออกอีหลีเลย
ออก
วันนี้ไม่เก๋ฝันเมื่อไรเนี่ย
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนบ่
จ้ะ
ฝันน้องปอนบอกคือเอา
จ้ะ
อย่าฝ่าเว้า
อืม
อ้าว คือว่า
สิได้เว้าถ้าเว้าแล้ว
ว่าเวลานี่บ่ได้
เพิ่นจะเว้าแบบเพิ่นน่ะแล้วล่ะสิจบคลิป
เออเออจังหน่อยขอเวลาจังหน่อยนะพี่น้อง FC เนาะของดีก็เก็บ
ของดีก็ตึ
เก็บกินกลางๆเนาะเนาะเออ ให้หมารวยได้ ได้เวลาเนี่ยเพราะว่าเวลาบ่ฮอดมันยากเฮ็ดคลิปมันขั้นต่ำก็จัก8นาทีขึ้นไปเนาะ
ค่ะ แปด
FC ทั้งหมอเลยก็ใจดีดอกนะครับ อืมที่นี่มีแต่ผู้ยากๆนะไม่ตื้อแล้วก็ยาก
ค่ะ
เกี่ยวกับลูกเต้าเราคือไปเลี้ยงสารใส่เงินหลายกันไม่ตื้อก็ลำบากเอาเลยก็เลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเบิ่งพ่อดูแลพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อก็86แล้ว ลูกก็ป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
มีแต่ผู้ยากไม่เก๋ก็ดูแลลูกน้อยเนาะส่งลูกเรียนนะครับ
จ้ะ
อืมก็ถือว่าเบิ่งน้ำกันบ่ขำโฆษณาก็เป็นการซอยเหลือกันเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
ให้ทางช่องมีรายได้เนาะ
จ้ะ
อืมวันนี้ก็สิก็เลยสิเว้าให้พรมาหน่อย มันมันสั่นๆแม่นบ่
จ้ะ
มันสิจบง่ายโพดเนาะสั้นๆเดียว
มันชกไง มันไม่ได้ตีไหม
มันเลยว่าอย่าฟ้าวบอกมันสิจบไวมันบ่ทันได้เวลานะต้องเว้าเล่นไป
สุเทียมันไม่ได้ตีนะ
มันเลยมันเลยได้เวลาเนาะซุเที่ย
เออวันนี้มันไม่ได้ตีได้ที่วางเลย
อันนี้เว้า
ก็เลยว่ารอร้อจะหน่อยรอจะหน่อยนะ
สั นๆ สิจบไวโพดเพิ่นว่า
เออเออก็เลยว่าล่ะเกินหน่อยจังหน่อยว่าเออแต่ว่า FC เพิ่นก็ใจดีเด้
ก็มีแต่คนลำบากเนาะ
อืม
ซุมถ่ายคลิปนำกันเทิงอั่นเก๋เพิ่นก็ยาก
อืม FC ก็ว่าโอ้ยบ่ขามดอกจ้ามารวยเบิ่งให้อยู่บ่ขามโฆษณาดอกว่าซั่น
หากิน ค่ะ
FC ทางช่องก็มีแต่ผูุ้ใจดี
สาธ
ผู้ใดก็มีแต่ผู้
นะครับ
สาธุ
หากินยาก
อืมมีแต่ผู้ใจดีจะงามเนาะทางช่องเฮาก็ได้เพิ่นมีโชคเพิ่นก็บ่แพงเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
FC ทางนครสวรรค์ก็เพิ่นมาได้แล้วเนาะ
สาธุ
เออนะครับ เอามาให้300คะแนนเด้อนะครับ
จ้ะ
เพิ่นถือน้ำเพิ่นก็บ่ลืมไม่เก๋เด้นะครับ
ค่ะ
ถือน้ำไม่เขียวก็ตามเพิ่นก็มาให้ไม่เก๋เขา
จ้ะ มื้อแลงฮานอย มื้ออื่นหวยลาวก็ให้ถูกปังปังเด้อจ้ะ
สามตัว
สาธุ
สามตัวเนาะสามตัวแตกสามตัว
จ้ะ
ค่ะสามตัวแตก
แตก ล่าสุดนี่จำได้ว่าน้องปอนบอกก้อนหน้านั้นสามตัวเนาะ
อืม จ้ะ
บ้านนี้ไม่เก๋ได้ลืม
จ้ะ
มันลืมเลยไปออกล่าวสามตัว
อะ ลาวสามตัว
ตรงเลย ตรงบ้าง
ตรงบ่ สี่สามห้าตรงบ่
จำบ่ จากก็รู้ว่าจะอาจจะกลับอยู่จังไหนนี่แหละว่ามั่นใจ
โต๊ดว่ะ
ตัวหรือตรงนี่แหละบ้านนี้พ่อไม่เก๋ลืมแล้วน้องปอนได้บอกมาอยู่ไหนผ่านวะ
จ้ะ
แม่นว่าเงินของเขาเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นบอกที่แรกสามตัวไม่เก๋ลืมมันซื้อเนาะ
จ้ะ
งวดนี้คือเราบ่ลืม
บ่
จดไว้บ่
บ่จด จำแม่น
แต่แม่นเออ
บ่ได้จดดอกจำแม่น
เนี่ยหลงอีกคือมันนั่นเด้อ
จำแม่น
วันนั้นน่ะแม่นไม่เก๋บ่ลืมได้เลยเนาะเล่าเนาะมันเนาะ
จ้ะ
มันออกเล่าอย่างพระเล่าพัฒนาบ่
ลาวใหญ่
เล่าไงเล่าพัฒนาเฮาเนาะ
ลาวพัฒนา
อืมเอาได้เวลาแล้วโอ้
อืมได้เวลาแล้วบ่
งวกกลับมาได้เวลาแล้วเอาฟัดวางได้บัดนี้
เว้าเลยบัดนี้ฝัน
โอ้ ไอ้ ไอ้ เด่น ฝันว่าเล่นกับลูกปกติอะจ้ะ เล่นไปเล่นมาแล้วมีโทรศัพท์เข้ามาหาเรา อ้า เราเลยบอกว่าไผ ไผโทรมาว่าเพิ่นก็เลย เพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่า ไอ้แปดห้าสองโทรมา
โทรมาโทรมาบอกเลข
<laughs> มันบอกว่า852โทรมาเพิ่นว่าจั่งซี้เราไอ้โทรศัพท์เข้ามาเครื่องเราแม่นบ่
อืมโทรกิ้งกิ้งกิ้งมาเลยอ่ะ
อากิ้งๆบัดนี้
เอามีถามกลับในจังหน่อยนะคือ
ทากำกับ
กิ้ง
<laughs> ก็จะสั่
กิ้ง บ่บ่แม่นบ่โทรต้องโทรบ่แม่น
บ่หมายถึงว่าเอามาเฮ็ด
โทรศัพท์ เล่นเล่นไป
เอาแสดงเอาแสดง
เอามาแสดงมา
เล่นไปเล่นเล่นไปเล่นมาบ่เรามี ไอ้คนโทรมาเบอร์เราเราได้เอ้าไผโทรมานะเพิ่นได้บอกว่า852โทรมาเพิ่นได้ว่าจั่งซี้เออเพิ่นได้ว่าจั่งซี้
โอ้ลูกชายบอกมาสิเนาะอ๋อ ในฝันเนาะ
จ้ะ
ก็เลยตื่นบ่
เออเราก็เราก็ย่างไปแล้วก็ตื่น
อืม
เล่นไปเล่นมาจั่งซี้จ้ะมันฝันบ่ค่อยโดนดอกจ้ะ
เท่านี้เนาะ
อือ
นี่ล่ะก็สิว่าอย่าเฝ้าเว้า
มันบ่ได้เวลาแล้วมันสั้น
ไม่ช่วยได้เวลาเนาะอ้าวน้องปอนเคยฝันนี่เคยเขาเล่าวสามตัวตรงไทยมาแล้วเด้อนะครับเคยบอกคือบอกในฝันจังซี่ล่ะหาศูนย์เข้าตรงๆเขาไทยตอนนั้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ล่าสุดนี่มาบอกเป็นเว้าเลย
จ้ะ
เว้าในชีวิตจริง
จ้ะ
ออกเล่าวสามตัว
จ้ะ
แม่เรื่องก็ไปเว้าอยู่หน้าหิ้งพระ
จ้ะ
ก็ถือกิริ
จ้ะ
อืมวันนี้ในฝัน
จ้ะ
นะครับ คนโทรมาเบอร์เบอร์เบอร์มันเก็บเบอร์ใดลืมตัวละ
ก็82คือกัน
หืม
ลงท้าย82คือกัน
สามตัว
สามก็สาม
ฮะ
เนี่ยเบิ่งเอา
เอ้าข่อยจำได้แต่ในเครื่องข่อยพี่เดี๋ยวมันกันเด้อ
มีเคียงเคียงทายอยู่
อืมเอาเบรกก่อนเบรกก่อนไปเบรกมันจะหน่อยเพราะว่าเราไปมาเมื่อกี้ออกปากว่าอยู่โทรศัพท์น้ำเนาะโทรเข้ามาเดี๋ยวพี่น้องถามเบอร์โทรกันเลยให้เมื่อกี้ไปเบิ่งเบอร์โทรให้เนาะมีสองเบอร์เนาะเคียงเดียวเนาะ
จ้ะ
เคียงหนึ่งเป็นสี่แปดหนึ่งเคียงหนึ่งเป็นสี่แปดสอง
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าในฝันน้องปอนบอกว่าแปดหาสองโทรมา
จ้ะ
นะครับ มารวยก็เลยตัดให้เป็นแปดห้าห้าสองแล้วก็แปดสอง
จ้ะ
ไม่เกี่ยวว่ามักเก็ตเก่าฝากไว้น้ำเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่าน้องปอนบอกอะไรเคยเขาสุเทียนเนาะ
จ้ะ
ขออนุญาตวงเลยนะครับได้ดูนะครับอืมตามนี้เด้อนะครับสำหรับแม่เกเด้อให้โชคให้มานะแม่เกงวันนี้นะครับเอาคนอื่นคนใดก็สามารถไปเที่ยวได้เนาะเทิงฮานอยเทิงเออเทิงลาวใหญ่เทิงไทยแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าที่แน่ๆก็ให้ระวังไทยตัวนี้ไว้นํ
จ้ะ
นะครับ ส่วนลาวหนึ่งมื้อวันจันทร์
จ้ะลาวสตาร์
อืมเพื่ออยากไปเที่ยวฮานอยก็มื้อเละมื้อนี้ได้คือเบิดนะครับ ส่วนใหญ่เขาดีก็สิแม่นปกติ
ปกติพิเศษ
แต่กาชาติ
พีพีพีแล้วก็ชะ
อืมประมาณนี้แหละนะครับภาพ
อันลาวสตาร์ก็เข้าแน่นี่
ลาวตาเขาเลยเด้แต่เว้าหลักก็ยังพี่น้องได้
จ้ะ จ้ะ
หลายลาวแต่
แต่มันก็หามบ่ได้แต่ว่าเขาอีหลีแม่นก็สิว่าแม่
หลายลาวเขาเจ้าสิว่าโอ้ลาวได้แท้
อืม แล้วที่แน่ๆก็คืออย่างเด่นที่สุดก็คือลาวพัฒนากับไทยเนาะ
จ้ะลาวพัฒนา
จ้ะ
แต่ว่าผู้ที่มาค้าน้อยก็บ่ต้องเกรงใจเลยเลย เพราะมันก่ออีหลีนะครับไม่เก๋ฟันอะไรก่ออีหลีเนาะอ้าวก็ห้ามบ่ได้เฮาห้ามบ่ได้ว่าเลขสิไปใส่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามันก็ไปอีหลีเนี่ยนะก็มันน่าสนใจนะครับ
จ้ะ
ตามนี้เนาะเอาเมื่อกี้ย้ำฟันทีนึงนะเมื่อกี้เราเรียนว่าอะไรญาติพี่น้องเพิ่นงง
เกฝันว่าเล่นกับลูกปกติจ้ะเล่นไปเล่นมาบัดนี้มีโทรศัพท์เข้ามาบัดนี้เกได้ถามมาว่าผู้ใดโทรมานะเพิ่นได้บอกว่า852โทรมาเพิ่นได้ว่าจั่งซี้
น้องปอนบอก
อ่า
ในฝัน
จ้ะ
แต่หาสองโทรมา
อ่า
เลยไปบนโทรศัพท์ของว่าเห็นบ่
อะบ่บ่เสียงเข้า
อ๋อบ่ได้เบิ่งกันว่าในในฝัน
แหม บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเนี่ย
เห็นได้ยินแต่ว่าโทรศัพท์โทรมาซื่อ
โทรศัพท์เข้ามาโทรมาแล้วบัดนี้เราเราก็เลยว่าโอ้ผู้ใดโทรมานะเพิ่นได้บอกว่า852โทรมา
น้องปอนผู้บอกเนาะ
จ้ะ
อืมไปโชว์มันสามตัวน้ำน้องปอนเด้อนะครับ
ค่ะ
ไอเสียงโทรศัพท์ต่างมาเด้อ
ฮะ มันก็ดังปกติแหม
เสียงบ่ได้ว่าอันรับสายแน่อะไรก็
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ยอันที่ว่าแปด
รับสายแน่ยังไง
แปดห้าสองน่ะแม่นน้องปอนเว้าติ
จ้ะ
เออเอาไม่แต่โดนนั่นเข้าใจเด้อ
บ่ว่ามันเขาโทรมาบอกว่าแปดห้าสอง
บ
บ่แม่น
่
น้องปอนเป็น
เนาะ
เล่นไปเล่นมาแล้วเสียงโทรศัพท์เราเราดังอะแหมบัดนี้เราก็เลยเขาเขาก็เลยบอกว่า
ผู้เว้า ค่ะ
ผู้ใดโทรมานะ
ค่ะ
ผู้ใครโทรมาน่ะบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่า852โทรมา
ค่ะ ค่ะ โอ้ยน้องปอนเป็นผู้เว้า
เออว่าแต่เขาจะบอกว่าแม่นให้แม่นฝันแบบนี้รูปปากใส่
อ่า
เออนอนแม่นอยู่
เองว่ะ
คืองวดนั่นเนาะ
เอากังวดสามตัวนั่นครับเพิ่นฝันว่าลูกเพิ่นบอกหาศูนย์กับเขาเพิ่นไหมจะว่าฝันแบบนี้นะว่าข่อยรูปปากใส่เลยว่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไอ้50มันเข้าเลขใหญ่
เออนั่นแหละคนนั้นน่ะ
อ่า
เอากิ้งกิ้งกิ้ง
มา
นั่นแล้ว
ค่ะเข้าไป
เอาจงมันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ